สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระนะคะ วันนี้นะคะเราอยากจะชวนทุกคนมานั่งคุยกันเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ฟังดูเหมือนจะธรรมดามากๆเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสะพานลับที่เชื่อมต่อเรากับจักรวาลเลยก็ได้ค่ะ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ตอนตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าเมื่อคืนเราฝันอะไรไปนะ ทำไมจำอะไรไม่ได้เลย รู้สึกคล้ายๆว่ามันสำคัญมากเลย เหมือนมีบางอย่างที่อยากบอกเรา เหมือนเรากำลังได้รับสารอะไรบางอย่าง แต่พอจะนึกปุ๊บ มันก็หายไปเฉยๆ เหมือนเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้า เหลือแค่ความรู้สึกบางอย่างที่คลุมเครืออยู่ในใจ บางทีเราก็รู้สึกเศร้าทั้งที่ไม่มีเหตุผล บางทีก็รู้สึกเหมือนคิดถึงอะไรบางอย่างที่เราจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณไม่ได้แปลก และคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยค่ะ เพราะว่ามีผู้คนอีกมากมายที่กำลังฝัน แต่กลับจำฝันไม่ได้ ทั้งที่ในความฝันนั้นอาจมีบางอย่างกำลังเรียกเราอยู่ บางอย่างที่สำคัญกับการเดินทางของจิตวิญญาณเราจริงๆ แล้วในวันนี้นะคะ เราก็อยากจะชวนคุณมาเปิดประตูบานหนึ่ง ประตูที่บางคนอาจจะเผลอลืมไปแล้วด้วยซ้ำ นั่นก็คือประตูแห่งความฝัน หลายคนอาจจะคิดว่าความฝันก็คือภาพที่สมองสร้างขึ้นมาจากความเครียด ความคิด หรือเรื่องราวที่เราเจอในชีวิตประจำวัน แต่นั่นก็อาจจะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ ในมุมมองของจิตวิญญาณ ความฝันคือหนึ่งในวิธีที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเรา เป็นช่องทางที่จิตสูงของเรา หรือว่า higher self รวมถึง spirit guide หรือพลังงานที่สูงกว่านั้น สามารถที่จะพูดกับเราได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลย ผ่านความฝันเราสามารถรับคำเตือน รับการชี้นำ หรือแม้แต่ย้อนกลับไปแก้ไขบางอย่างในอดีตของตัวเองก็ได้ด้วยซ้ำ คำถามคือ แล้วถ้าเราจำความฝันไม่ได้ล่ะ มันจะเหมือนเราได้รับจดหมายจากจักรวาล แต่เราดันโยนมันทิ้งไปก่อนที่เราจะเปิดอ่าน โดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งนั่นแหละค่ะ ที่หลายคนกำลังเจออยู่ แต่ข่าวดีก็คือการจำความฝันได้เนี่ย มันไม่ใช่พรสวรรค์ แล้วก็ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือทักษะค่ะ และยิ่งถ้าเราฝึกฝน เราจะยิ่งรับสารจากจักรวาลได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาคุยกันว่า ทำไมเราถึงจำความฝันไม่ได้ มันเกี่ยวข้องกับระดับจิตของเรายังไง จักรวาลพยายามบอกอะไรผ่านความฝันบ้าง และสุดท้ายเราจะเริ่มฝึกจำความฝันและเชื่อมต่อกับพลังงานเบื้องหลังความฝันนี้ได้อย่างไร ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องมีพื้นฐานจิตวิญญาณลึกๆก็สามารถฟังได้ เพราะสิ่งที่เราจะเล่าต่อไปนี้มันคือสิ่งที่ทุกคนเคยมีอยู่แล้วในตัว แค่บางคนยังไม่รู้ว่าตัวเองสามารถเข้าถึงมันได้เท่านั้นเองค่ะ ถ้าหากว่าเรามองในมุมวิทยาศาสตร์นะคะ ความฝันก็คือกระบวนการที่สมองของเราเนี่ยค่ะทำงานขณะที่เรานอนหลับ มันคือช่วงสมองในช่วง REM REM ก็คือ Rapid Eye Movement เป็นการเคลื่อนไหวของลูกตาเราเนี่ยค่ะ เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็เป็นช่วงหนึ่งของการนอนที่สมองมีการทำงานสูง ความฝันส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ที่มีการประมวลผลความคิดอารมณ์ หรือความทรงจำที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แต่ว่ามุมที่เราอยากจะชวนทุกคนมามองในวันนี้ มันเป็นมุมที่ลึกกว่าวิทยาศาสตร์ และหลายครั้งเรารู้สึกถึงมันได้ แม้จะยังอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ก็ตาม ในมุมของจิตวิญญาณนะคะ ความฝันคือประตูเชื่อมระหว่างจิตสำนึกของเรากับจิตสูง เป็นพื้นที่ที่ไม่มีข้อจำกัดของเวลาสถานที่หรือแม้แต่กฎฟิสิกส์ใดๆ มันคือพื้นที่ที่จิตของเราเนี่ยค่ะ ได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง บางคนเชื่อว่าเวลาร่างกายเราหลับ จิตของเราก็จะเดินทางออกไปสำรวจไปเรียนรู้ หรือแม้แต่ได้รับบทเรียนจากจักรวาล ฝันบางฝันไม่ใช่แค่การระบายอารมณ์หรือความกลัว แต่มันคือการซ้อมบททดสอบก่อนที่เราจะเจอมันในชีวิตจริงของเรา ฝันบางฝันอาจคือการปลดปล่อยพลังงานที่คั่งค้างอยู่ในจิตใจของเรา เหมือนเรามีบาดแผลในใจที่เราไม่กล้าเผชิญมันตอนตื่น แต่ในฝันนั้นเรากลับได้เข้าไปอยู่ในท่ามกลางมัน ร้องไห้กับมัน หรือแม้แต่ให้อภัยคนในฝัน โดยที่เราอาจจะยังทำไม่ได้จริงในโลกของความเป็นจริงของเรา ฝันบางฝันนะคะ มันคือการติดต่อจากจิตสูงหรือผู้ช่วยทางจิตวิญญาณของเราค่ะ บางคนฝันว่าตัวเองได้รับคำแนะนำ ได้ยินเสียงพูดบางอย่าง หรือฝันว่าได้เดินเข้าไปในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่มารู้สึกว่าคุ้นเคยอย่างประหลาด คนเคยฝันแบบนี้ไหมคะ อย่างเช่น ฝันว่าลอยได้ เคยไหม ฝันว่าตกจากที่สูง ว่าตัวเองตื่นอยู่ในฝัน ฝันว่าตัวเองอีกคนที่ดูสงบนิ่งกว่ามาก ฝันเห็นคนที่จากไปแล้ว แต่เขายิ้มให้กับเราพูดกับเราแบบชัดเจน หรือฝันซ้ำเดิมๆเดิมๆแบบเด๊ะๆเหมือนฉากในหนังที่วนฉายซ้ำอะค่ะ จะบอกทุกคนว่าฝันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ มันคือการเรียกจากบางสิ่งที่สูงกว่าจิตสำนึกของเรา หลายคนบอกว่าการที่เราฝันซ้ำคือบทเรียนที่เรายังเรียนไม่จบ การที่เราฝันเห็นผู้ล่วงลับ อาจจะเป็นโอกาสที่เขามาเยี่ยมมาขอบคุณหรือมาขออภัย ฝันว่าบินได้คือจิตที่เริ่มตื่นและอยากเป็นอิสระ ฝันว่าหลงทางอาจจะแปลว่าเรากำลังไม่ชัดเจนในเส้นทางชีวิตของเรา หรือแม้แต่ฝันร้ายก็คือการที่เราเผชิญหน้ากับเงาหรือ shadow self ที่รอให้เราเนี่ยค่ะกอดมันไว้แทนที่เราจะหนีไป เราเชื่อว่าทุกความฝันนะคะล้วนมีความหมาย แต่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปตีความตามตำราเสมอไป บางท่านนะคะ มีสมุดทำนายความฝันเลยนะ ใครเคยมีบ้างคะ สารภาพมาซะดีๆ <laughs> จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือความรู้สึกของเราในตอนที่เราฝันตอนนั้นนะคะ เรารู้สึกยังไง เราตื่นขึ้นมาแล้วใจเราเต้นแรงหรือว่าสงบ ฝันนั้นพาเราไปสู่ความกลัวหรือว่าพาเราก้าวข้ามผ่านมัน ทั้งหมดนั้นนะคะ คือการสื่อสารในภาษาที่ลึกที่สุด ภาษาแห่งจิต ภาษาแห่งจักรวาล เพราะฉะนั้นนะคะ หากคุณเคยฝันแปลกๆ เคยตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้ง หรือแม้แต่ฝันที่ดูไร้สาระ แต่ว่ามันฝังใจคุณไม่รู้ลืม บางทีนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือข้อความจากด้านในที่อยากให้คุณเนี่ยค่ะ หันมาใส่ใจ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าทำไมเราถึงจำความฝันไม่ได้ ทั้งที่จิตของเราอ่ะยังทำงานอยู่ตลอดเวลา และรู้ไหมคะ บางทีมันไม่ใช่เพราะว่าเราลืมนะ แต่เป็นเพราะจิตของเราเนี่ยยังไม่ถูกเทรนให้เปิดรับมันได้อย่างเต็มที่ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจเรื่องนี้กันต่อเลยค่ะ ทำไมเราถึงจำความฝันไม่ได้ พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มถามตัวเองแล้วว่า อ้าว แล้วเราล่ะ เราเป็นคนที่จำความฝันไม่ค่อยได้เลย แปลว่าเราพลาดอะไรไปไหม บางคนนะคะ เคยบอกว่าฝันไม่เห็นภาพด้วย ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ เพราะว่าความจริงก็คือ คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลย คุณไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดเลย และความฝันของคุณก็ไม่ได้หายไปไหน มันแค่ยังไม่พร้อมให้คุณจำได้ หรือในอีกมุมหนึ่ง คุณเองนั่นแหละ อาจยังไม่เปิดรับมันอย่างเต็มที่เท่านั้นเอง วันนี้เราก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาดูกันว่าทำไมหลายคนจึงจำความฝันไม่ได้ ทั้งที่เราฝันทุกคืน ใช่ค่ะ ทุกคนฝันทุกคืน แค่บางคนจำมันไม่ได้เท่านั้นเอง เหตุผลแรกก็คือ 1. จิตของเราตื่นขึ้นเร็วเกินไป บางครั้งนะคะ เราฝันเห็นอะไรบางอย่างไว้ชัดเจนมากเลยนะ แต่พอตื่นปุ๊บ จิตของเราก็ถูกดึงกลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงทันที ไม่ว่าจะแสง เสียง มือถือ หรือแม้แต่เสียงปลุกของนาฬิกา ก็สามารถทำให้ข้อมูลความฝันหายวับไปในพริบตาเลยค่ะ มันเหมือนกับตอนที่เราดูหนังอยู่ดีๆกำลังดูหนังอยู่แล้วไฟดับบุบ แล้วพอไฟกลับมา เราก็จะจำไม่ได้แล้วใช่ไหมว่าฉากเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อาการจิตตื่นก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ข้อที่2คลื่นสมองยังไม่ได้ฝึกให้จำความฝัน ช่วงที่เราฝันมากที่สุดก็คือช่วง REM REM คือเราได้อธิบายไปแล้วเมื่อช่วงต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่จิตสำนึกของเราเนี่ยได้พักและจิตใต้สำนึกทำงานเต็มที่ การจำฝันได้ต้องอาศัยคลื่นสมองที่ฝึกมาให้ตื่นตัวหลัง REM บางคนคลื่นยังไม่เสถียรหรือยังไม่เคยฝึกเชื่อมกับช่วงนี้เลยดูเหมือน การที่เราดูหนังแล้วหลับๆตื่นๆนะคะแล้วจำอะไรไม่ได้เลย อารมณ์จะประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน ข้อ3นะคะ จิตของเราเนี่ยค่ะวุ่นวายก่อนนอน คุณเคยไหมคะ จะนอนอยู่แล้วอะยังคิดเรื่องงานอยู่เลย เลื่อนมือถือยันเตียงนอนเลย เอามือถือหลับคาไปข้างๆเลย หรือรู้สึกกังวลกับบางอย่างในใจ ทั้งหมดนี้นะคะ คือสิ่งที่ทำให้จิตของเราเนี่ยวุ่นวาย และยิ่งจิตวุ่นนะคะ พอหลับความฝันจะกลายเป็นเสียงแทรกที่เบามาก จนเราไม่ได้ยินมันชัดเลยอะค่ะ ฝันก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าคลื่นในใจของเราเนี่ยค่ะ มันปิดเสียงฝันเอาไว้แบบที่เราไม่รู้ตัวเลย ข้อที่4ค่ะ เราไม่ได้ตั้งเจตนาหรือ intention เรื่องเนี้ยฟังดูเล็กน้อยนะ แต่จริงๆแล้วอะมันสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการตั้งเจตนาก่อนนอน เช่น คืนนี้เราขอรับสารจากจักรวาลผ่านความฝัน หรือเราขอให้จำความฝันได้เมื่อเราตื่น เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นการบอกกับจักรวาลว่า เราพร้อม ฉันพร้อม พร้อมที่จะเปิดรับ พร้อมฟัง พร้อมเรียนรู้ เพราะจักรวาลให้เราเสมอค่ะ แต่จะให้เท่าที่เราพร้อมเปิดใจเท่านั้นเอง ข้อที่5 บางทีนะคะ มันยังไม่ถึงเวลา ข้อนี้ค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมคนอื่นฝันชัดฝันตรงฝันลึกฝันเห็นเลข แต่เรายังไม่เจออะไรแบบนั้นเลย อยากให้เราอะค่ะ ลองเปลี่ยนคำถามจากทำไมเราถึงไม่มีฝันแบบเขาบ้าง เป็นตอนนี้จักรวาลกำลังฝึกอะไรบางอย่างให้เราอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีนะคะ การที่คุณจำความฝันไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่งนะ แต่มันอาจจะแปลได้ว่าจักรวาลกำลังรอเวลาที่คุณจะพร้อมต่างหาก เหมือนครูที่เขายังไม่ยื่นข้อสอบให้เราอะ เพราะเขารู้ว่าเรายังไม่ได้เตรียมตัวมาดีพอเลย และเขาอยากให้เราเรียนรู้ก่อนที่เราจะลงสนามจริงค่ะ บางครั้งนะคะ จักรวาลก็ให้เวลาเราก่อน ให้เราได้เรียนรู้ผ่านความเงียบ ให้เราได้อยู่กับความไม่รู้ เพื่อที่วันหนึ่งนะ เราจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับฝันที่ชัดเจนจนเปลี่ยนชีวิตได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณอย่าตัดสินตัวเองจากการที่คุณจำความฝันไม่ได้ค่ะ และไม่ต้องด้อยค่าใดๆทั้งนั้นนะและไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้นเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเริ่มจากความอ่อนโยนค่ะ และมีความตั้งใจ มีเจตนา แล้วฝึกฝนไปพร้อมกันค่ะ เหมือนที่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้กับคุณตอนนี้ ไปนะคะ เราจะมาแชร์ว่าเราจะเริ่มฝึกจำความฝันอย่างไรแบบง่ายๆเลยค่ะ ใช้ได้จริง คืนนี้ฟังเสร็จลองเลยยังทัน <laughs> โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปต่อกันเลยค่ะ เรามีเทคนิคง่ายๆในการจำความฝันมาฝากค่ะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า โอเค ความฝันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ โอเค เราอาจจะจำไม่ได้ เพราะคลื่นเรายังไม่นิ่ง แล้วเราจะเริ่มยังไงดีล่ะ ข่าวดีก็คือ การฝึกจำความฝัน คุณไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานๆ คุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนศาสตร์โบราณจากที่ไหน สิ่งที่คุณต้องใช้มีแค่3อย่างเท่านั้นค่ะ 3อย่าง 1 ความตั้งใจ 2 ความสม่ำเสมอ และ 3 หัวใจที่เปิดกว้าง 3 อย่างนี้เท่านั้น ใครจดได้จดเลยนะคะ ใครจะพิมพ์ไว้ด้านล่างเพื่อให้เพื่อนๆอ่านด้วยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะมาแชร์กับทุกคนแบบง่ายๆเลยนะคะ เทคนิคเบื้องต้นที่ใครก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อนเลย ใช้เวลาไม่นาน แต่มันมีพลังมากๆเลยค่ะทุกคน ไปที่ข้อที่1กันเลยนะคะ การตั้งเจตนา การตั้งเจตนาเนี่ยค่ะ อย่ามองข้ามสิ่งนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะเจตนาคือการพูดกับจักรวาลอย่างชัดเจนว่า คืนนี้เราขอความฝันที่มีความหมาย และขอให้เราจำมันได้ การตั้งเจตนามันเหมือนกับ เราเปิดตั้ง GPS ให้กับจิตของเราอะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ จิตเราก็จะส่ายไปเรื่อยเลยจะพาเราฝันลอยๆไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมาย เหมือนการเดินทาง เราก็ต้องตั้งหมุดก่อนใช่ไหมปักหมุดก่อน แล้วฝันอะจะเริ่มพาเราไปในที่ที่เราต้องการ อันนี้ข้อที่1ตั้งเจตนานะ ไปต่อที่ข้อที่2ค่ะ การเขียนบันทึกความฝัน สิ่งนี้มันดูง่ายนะ แต่มันได้ผลจริงๆนะคะทุกคน แค่เอาสมุดกับปากกาไว้ข้างเตียง ตื่นปุ๊บเขียนปั๊บ ไม่ต้องเขียนเยอะค่ะ ไม่ต้องเขียนดี แค่จดจำคำเดียวได้ก็ยังดีค่ะ เช่น น้ำทะเล แม่ วิ่งหนี เลข7 เพราะว่าการเขียนนะคะ มันคือการยืนยันกับจักรวาลว่า เราใส่ใจในความฝันที่คุณส่งมาให้ และยิ่งคุณเขียนบ่อยนะคะ จิตของคุณน่ะจะเริ่มเก็บฝันมาให้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ ตัวเราเองเนี่ยเราจะมีปากกากับสมุดไว้ตรงหัวเตียงค่ะ เวลาที่เราฝันนะคะ พอเรารู้สึกตัวเราจะยังไม่ลืมตานะคะ เราจะยังไม่ลืมตาก็พอเรารู้สึกตัวก็จะหลับอยู่งั้นก่อน แล้วก็ประมวลว่าเมื่อสักครู่เราฝันอะไรไปนะ ทันทีที่เราลืมตา การลืมตามันเหมือนการที่เราแบบโอเคและที่เราจะกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงปัจจุบันของเรา เหมือนการตัดขาดสัญญาณจากความฝันนะคะ พอบางคนสังเกตดูนะ พอลืมตาปุ๊บจำฝันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ พอจะลืม พอเราตื่นเราก็หลับตาไว้ก่อน ประมวลผลความฝันปุ๊บโอเคแล้วค่อยลืมตา พอลืมปุ๊บก็รีบจดเลยค่ะ จดแบบไม่ต้องยาวอ่ะ จดแค่ keyword สั้นๆสั้นๆสั้นๆนะคะ มันจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ในชีวิตของคุณ ได้เป็นอย่างดีเลย เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือว่าเรื่องบางเรื่องเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์เขามาถ่ายทอดมาคุยกับเรา หรือว่าเราทำโปรเจกต์อะไรอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะมีทรายมีข้อความมีข้อมูลมาบอกว่าให้ทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิ แล้วทุกอย่างก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ข้อที่3นะคะ การฝึกสติขณะตื่น จิตที่วุ่นตอนตื่นนะคะ มันเท่ากับจิตที่หลุดตอนหลับ ถ้าเราเริ่มฝึกอยู่กับลมหายใจ ฝึกสังเกตความคิดตัวเองระหว่างวัน มันจะส่งผลไปถึงช่วงเวลาที่เรานอนด้วยนะคะ เพราะว่าความสว่างของจิตเนี่ยไม่ได้เปิดแค่เวลาหลับ แต่มันเริ่มจากการที่เราอยู่กับปัจจุบันระหว่างวันเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราฝึกจิตกลางวันได้ดี กลางคืนเราก็จะมีจิตที่อยู่กับความฝันนั้นได้ดีนะคะ ข้อที่4ค่ะ งดใช้มือถือก่อนนอนเพื่อลดคลื่นรบกวน ข้อนี้อาจฟังดูธรรมดานะคะ แต่ว่าส่งผลแบบดีมากๆเลยนะ เพราะว่าแสงจากหน้าจอมือถือเนี่ยค่ะ มันจะไปรบกวนคลื่นสมองแล้วก็ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนลึก จิตที่ถูกดึงออกไปข้างนอกมากเกินไปนะคะ มันจะไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะส่งคลื่นกลับเข้ามาข้างใน คุณลองตั้งเวลาปิดหน้าจอสัก 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก่อนนอน แล้วใช้เวลานั้นอยู่กับตัวเองเงียบๆสักนิด คุณจะเห็นเลยว่าความฝันของคุณเนี่ยจะเริ่มดังขึ้นอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ ที่ 5 นะคะ การขอการนำทางจากจิตสูงหรือว่า higher self หรือว่าไกด์ทางจิตวิญญาณ อันนี้คือของขวัญที่เราอยากเปิดให้คุณได้รับรู้เลย อยากให้คุณได้ลอง ก่อนนอนนะคะ ให้คุณลองพูดกับตัวเองดูนะคะว่า คืนนี้เราขอคำแนะนำจากจิตสูงหรือ higher self ของเรา ขอให้ higher self ของเรานำทางไปสู่บทเรียนที่เหมาะสม และเราขอให้จำความฝันนั้นได้เมื่อเราตื่นขึ้น ทันไหมคะ เดี๋ยวทวนให้อีกรอบนะ คืนนี้เราขอคำแนะนำจาก higher self ของเรา และขอให้ไกด์จิตวิญญาณของเรานำทางเราไปสู่บทเรียนที่เหมาะสม และเราขอให้จำความฝันนั้นได้เมื่อตื่นขึ้น ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เป๊ะๆตลอด สามารถที่จะเรียบเรียงปรับปรุงเป็นข้อความของตัวเองได้เลยนะ สิ่งสำคัญคือพูดด้วยใจ คุณไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเลยนะคะ และคุณก็จะแปลกใจว่าเมื่อได้เจอกับความฝันที่ลึก และเปลี่ยนมุมมองในชีวิตของคุณไปเลยก็ได้ ทั้งหมดนี้นะคะ คือเทคนิคง่ายๆ ที่เราอยากจะชวนให้คุณลองเริ่มวันนี้เลย คืนนี้เลย คุณไม่ต้องทำครบทุกข้อ แค่คุณตั้งใจทำ1ข้อ จักรวาลก็เริ่มส่งสัญญาณกลับมาแล้วล่ะค่ะ ทีนี้นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ลองก่อนที่จะนอนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองวางมือถือลงนะคะ วางมือถือลงไว้ข้างเตียง แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจมันเลย สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง แล้วก็ลองนั่งสมาธิดูนะคะ นั่งสมาธิดูหรืออาจจะแบบพอนั่งเสร็จแล้วก็ล้มตัวลงไปนอนเลยก็ได้ ก่อนที่จะนอนก็ตั้งเจตนาว่าขอให้คุณลูกครูบาอาจารย์ให้เซลล์นำทางเราขอให้เราจำความฝันได้ เตรียมสมุดปากกาไว้บนหัวเตียงให้พร้อมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่า จริงๆแล้วจักรวาลอะไม่ได้ทิ้งเราเลย จักรวาลอยู่ข้างเราเสมอเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ค่อยๆก้าวค่อยๆเดินกันไปนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนฟังทันกันไหม เราพูดเร็วไปไหมคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ด้านล่างนะคะ มีลิงก์อีบุ๊กนะคะ เราเขียนอีบุ๊กด้วย ท่านใดสนใจนะคะอีบุ๊กด้านสายพลังงานสายจิตวิญญาณสามารถเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามานะคะ ขอบคุณ Super Thanks นะคะ ที่มอบให้กัน ขอบคุณจากใจค่ะทำให้เรามีกำลังใจที่จะผลิตคลิปดีๆ แล้วก็ก้าวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ